ฮึบอื้อหือ
สวยอีหลีดอกนี่พุ่นนะทั้งอวบทั้งอ่อน เป็นตะกร้าแล้วจ้า
นอน
อืมนะ โอ้ยพุ่นนะ อวบคัก
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ สวัสดียามเช้า เช้านี้พากันเลาะป่าอีกแล้ว แต่ชิมาป่าที่บ่าวเคนเคยมาพี่น้อง ป่านี้ อืมบรรยากาศข้างหลัง พากันมาเบิ่ง ดอกกระเจียวมาเบิ่ง เอียง ต้นไม้
หลังฝนตกหลายมื้อเนาะ
ที่ นี่ครับฝนตกหลายมื้อเลยเพื่อที่มีแมงออกมากินใบไม้เราก็มาสำรวจไว้ครับนี่สติ๊กเจออย่างมารู้มาเบิ่งกัน นี่ เจออย่าง
ดอกอ่อนๆที่สติ๊กเห็นอีกสองดอกอยู่ข้างงามงาม พี่ดิ นี่จ้าดอกสวยมาก เพราะว่าฝนตกเลยเด้เนาะ
เมนฝนตก นี่
อืม
ป่าเฮาดอนเฮานี่ดอกเพิ่นสิใหญ่
ถอนง่าย
ถอนง่าย
ตรงที่เราไปเมื่อวานนี่หัน ดอกมันสั่นเนาะ
ดอกมันสั้นมันเฮ็ดยาก
มันถอนยากจ้ะ
นี่ มาเบิ่งกัน โอ้ยแบกย่างไผแหน่บัดนี้ บ่ดังปานใด
อืมสวยมากเลยจ้ะ
ได้ฟ้าได้ฝนแล้วก็เพิ่นก็สิออกงามแบบนี้แหละป๊าดดอกหญ้า นี่
ถอนเลยเด้อ สะใจเสียง น่ะ โอ้ยตัวอะไรไปกินขาเพื่อน แต่ดอกก็เอาเนาะ
นี่ ถอนเอาเด้อพี่น้อง
ตรงที่ถอนได้
ที่ถอนได้เขาก็สิถอนเอา
ส่วนมากก็ถอนเอาฮะแหละ สติ๊กสิบบ่ใส่เสียมนะบอกเคนเนาะ
นี่ไม่ใช่
เพราะว่า
เคยใส่แล้ว พี่น้องว่ามันสิดับ มันสิดับมันถึกเสียมมันสิดับเพราะว่าอะไรก็เลยบ่ได้ใช้ถอนเอาส่วนมากเขาก็ถอนเอาหั่นแหละ
แต่เมื่อวานนี้ บ่ใส่เสียม พี่น้องเพิ่นเว้าให้ พี่น้องแนะนำก็ขอบคุณจ้ะ แต่เมื่อวานนี้มีมีเว้าให้ธัญญาอ่อนมาเก็บดอกกระเจียวบ่ใส่เสียมพะนะ เขาก็บ่อยากใส่เด้อจ้ะเสียมบ่อยากย่านมันถึกหัวเนาะ
พี่ก็สิมีสอง สองแบบ แบบหนึ่งก็สิน่ารักน่ารัก คอยมาแนะนำคอยมาบอก แบบหนึ่งก็เป็นตาซังเป็นตาซังพี่น้อง ชอบแต่สิเว้าให้ เฮ็ดหยังขัดใจเพิ่นแล้วเอาแล้วเพิ่นหักจอบเว้าดอก เฮ้ยน้อ คันแข้วเด้
โอ้ดอกนี้งามขนาดแต่ว่าเฒ่าแล้วบอกเพื่อนมาถ่ายพี่น้อง
อ๋อดอกปักใหญ่
มันหักบานเต็มที่เลย
เมื่อหันที่เบาเคมาผู้เดียวฮะ มือมันฮ้อนฮะ มันก็บ่ค่อยเห็นหลายได้สติ นี่ดิดอกใหญ่ แล้วก็สิปล่อยเพิ่น
ออกนี่แหละจ้ะ
บัดนี้มันได้ผล
นี่นี่นี่
สามมื้อพี่น้อง
อันสีโบแนมเห็นง่ายคือจังโดนที่เขาไปเมื่อวานเนาะ
อืมดอนหันมันถึงไฟเผาเนาะมันก็จะเห็นง่าย
ดูดิ เด็ก
แต่ดอกนี้มัน ดอกนี้มันงาม
โอ้ ดอกมุกขนาดเลยบอกเคนมันได้ฝนได้นี่เนาะ นะ ป๊าด คือดอกอ้วนๆไปไปหาดอกบอกเคน
เลาะไปเรื่อยๆครับ
ว้าขายาวอัดลาด
โอ้ฉีดแล้วมาดอกนี้
ป๊าดคืองามแท้
พอดีงาม
อยากได้รุ่นนี้ เป็นไปได้อยากเจอแต่รุ่นนี้
มันอ่อนเนาะ
แม่นมันอ่อนมันกินได้ทั้งดอกเลยจ้ะเมื่อวานนี้เอามาถึงปุ๊บ ต้มกินกับแจ่วปลาเนาะบอกเคนเนาะ หิวแหงเราไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องถามมาว่าเบสอย่างกินกินซุปหรือกินดิบ มีพี่น้องหลายคนหรือภาคอื่นที่เพื่อนบ่เคยกินน่ะนะ กินกินดิบก็ได้จ้ะกินซุปก็ได้ส่วนมากเสียไปกินกับพวกน้ำพริก
กินดิบก็ได้ กินสุก กินเป็นผักลวก
นี่เห็นแดงๆวับๆอ่อนด้วยแก
มันคือสมุนไพรหรือว่านชนิดหนึ่ง
งามน่ะ
นั่นแหละเจอแล้ว
ดอกดอกโอเค
ได้ผลนี่ก็ออกงามได้
น่าดูดิเต็มเลย นี่เลยนี่เลย บ่อ้วนปานไหนจะแต่ดอกเพิ่นยังน้อยพอดีพอดีเลยเนาะ ดิ ถูกอีกดอกนึง นี่โอเคอ่อนพิเศษ โอ้ยบานไปแล้ว
มันก็ เลือกเอาบาทนี้
<laughs>
ยามเพิ่นออกให้หลายนะ
แม่นจ้ะ
ได้ผลก็จะออกหลายเลยนี่ได้อยู่ดอกนี้
แต่ธรรมดา
นี่
คุณ แต่มันเริ่มออกหลายแล้วเขาก็เลือกเอาเลยเนาะมัน
นี่ดิ เต็มเลย
อุ้ย อยู่ข้างในพวกกัน ดอกเดียวกันบ่ ดอกเดียวกันนี่แหละเนาะ อืมจับได้บ่ล่ะบ่เคน โอ้มาดิ อวบคัก เต็มเลย
เก็บดอกกระเจียวจริงก็เก็บแบบนี้แหละพี่น้องถอนเอา
ได้บัดสองดอกได้นี่เนาะ อืมพออยากหงายหลังพูดด้วยจ้ะดีสองดอกตรงนี้เดี๋ยวมีบ่เพิ่นมีต้นเก่าเพิ่นหลายเราก็สังเกตแบบนี้เอา
ใบเพิ่น สังเกตใบเพิ่นยาวๆแบบนี้
บ่เห็นแสดงว่ายังบ่ขึ้น ตามคันนานี่มีเบิดเลยเนาะ
มีเบิดมีเบิด น้องก็ แนะนำให้เอาไปปลูกอยู่อยู่ข้างหน้าเขาก็หลายอยู่ด้วยเนาะ
หลายหลายมันยังบ่ขึ้นซื่อ
หลายเลยแหละแต่เพิ่นยังไม่ทันขึ้น
มันจะมีเขาเอิ้นว่าอย่างวะ ดอนขึ้นซ่าขึ้นเร็วเนาะ
แม่นออกก่อนออกหลัง
ออกก่อนออกหลังแบบเพียนที เต็มเลยเต็มเลย จะอ่อนหรือแก่เท่านั้นแหละ
ดู
อ่อนดอกนึงแก่ดอกนึง พี่ข้างหลังสติ๊กพี่
เลือกเอาเลือกเอา
ดิ
เลือกเอาเลือกเอา
นี่ พี่แหม่
คร
ปาดพี่น้องจ๋า
ับ
ทุ่งดอกกระเจียวเราบานหมดแล้ว มันออกหมดแล้วเด้อบัดนี้เด้อแต่มันเยอะมาก
เคบ่ได้มาบ่มุมนี้แท้
แม่นคน
มันบ่ได้มา
ว้ายต้นอุบอวบบอกเคน พุ่นน่ะ ในดอกยังเป็นน้ำอยู่เลยเพราะเพิ่นได้ฝนเนาะ
ได้ฝน
นะ
นี่อีกดอกหนึง
สวยมากเลย อยู่กับขิงงัวพร้อมก็สี อวบดี
ดีป๊าดเบิ่งขาฮะ ปักไง
โอ้ยบานแล้ว
โอ้ได้หลายเด้
มาแป๊บเดียว ไอ้บักหลายนึง
ได้หลายได้หลาย ไป ไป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 
นะ
โอ้ยเพิ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยคุณนะ มาเด้อพี่น้องไทยโพสวรรค์เฮามาเก็บดอกกระเจียวเด้อจ้ะ ดอกกระเจียวออกแล้ว โอ้
เพิ่นน่ะ
ยคุณนะ ว้าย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 งามบักคักพี่น้องจ๋าคุณนะ
งามอีเด้
อืมนะ อืมโถนก็ง่ายน้ำจะดินอ่อนมันได้ถอน
ดินมันอ่อน ดินมันอ่อนดินมันอ่อน
ไม่ได้ง่ายง่าย
ลูกเก็บ นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เข้าเลยที่นี่
ไหน
ฝั่งนี้ นะ
นี่
เมื่อกี้เราเลาะเก็บมา
อู้
ฝั่งนึง
นี่จะงามครับ
โอ้ย
โหจะดอกขึ้นมาเลย เฮ้ยบอกเขียนนั่นคือสิอวบคักมาฝั่งพี่มาฝั่งพี่
บ่ได้เสียหายากคือช่วงนึงอ่ะ
นี่ดิ นี่ดิ
พูดหน่อย
โอ้ แต่มันถึกฝนต้องล่างดีๆมันขี้แงะ
มัน มันสิเงะ
แงะขี้ดินเข้าไปในดอกเพิ่นนะจ๊ะล่างหลายๆน้ำ
ทราย ดินจากทรายแต่ดอนนี่มีบ่
ซึ่งมันต่างจากช่วงที่ว่ายังบ่ได้ฝนเนาะ
ดอนนี่มีบ่ตอนนี้
มีบอกแค่นี้ดิ
นี่
กูรู้อยู่นี่ดิอวบมาก
ดูดูดู
นี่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  ดอกอวบอวบนี่จ้ะ
ฮึบ
ดีไปขาคู่ดอกหมดมันอ่อนด้วยโอ้ยดอกนี้แก่เลยมันดื้ออยู่หกหลาย
หกหลายหาบ่เห็นเด้อ
แม่
หลายครับ
หกหลายนี่นี่นี่บอกเคอ่อนหรือแก่
ทุ่งดอกกระเจียวของเราเกิดแล
โอ้ย้
ว
แก่แล้วจ้ะดิ
เดี๋ยวเล็กก็บ่เอา ดอกนี้เด็กที่มีเหลืองๆโผล่มาแล้ว นะ
อ่อนหรือแก่
อ่ะ นี่ดิ
กลางๆเอาได้ ถ้าดอก
คั่ว
บานเต็มที่แล้วกะ
พูดอ่ะ
เขากะ
อืม
มันมีหลายเขาก็เลือกเอาหนาเนาะ
กินแค่ไปดีได้กินกับเกี่ยวกับจุหวานบะเคียนกินเป็น ปลากินเป็นโจเบิด
เบิด สามคนสี่คนน้องอันดาสาวต๊อก
แซ่บ
บอกเคนสาวติ๊กเมื่อวานสาวติ๊กตำป่นปลา มันผักติ้วก็เริ่มมานั่นเลย
นี่ผักติ้ว
ผักติ้วธรรมชาติเยอะแยะ
กับอย่างนะที่ว่าแมง จีนูนเพิ่นสิมากินอ่ะ
ผักติ้วเนาะติ้วแดง
ยอดผักติ้วนี่แหละเนาะมันจะขึ้นเนาะ
ผักติ้วแดงจ้ะแต่ผักติ้วส้มเฮานี่หันมันโบมันโบมากิน
มันชม
<laughs> มันจะกินผักติ้วแดง ผักติ้วแดงแหละก็ไอ้ดอกเข็มป่าค่ะ
อืม
ต้นจิกไปซะโอ้ยต้นจิกกับแมงแข้งเลยเนาะ
นั่น แมงเคงเลยเดี๋ยวแมงขนุนแมงเคงก็จะขึ้นเราก็มาสำรวจเบิ่งนำว่า ขึ้นขึ้นหรือยังขึ้นมากินใบไม้หรือยัง สังเกตจากใบไม้เอา
เขาดอนนี่ปะแบบนี้
ถ้าใบไม้มีห้อยกัดห้อยเห็นกันนั่นแหละเราจะได้มาหาชื่อเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ เราต้อง เฮ้ยเห็นบอกเคนนี่คนพุดไอ้นั่นแล้วนี่
แมงจีนูน
แมงจีนูนหรือแมงเบ้านี่
บ้า
นี่เออนี่ดิ แต่แมงเบ้ามันสิบ่แม่นแต่ว่าแมงจีนูนนี่ค่ะ
แมงจีนูนสติ๊ก
คือคุดตื้นเลยค่ะ
นี่ดินี่ดิ นี่ดิเป็นหูลงไปแบบนี้
นี่ เป็นไข่ได้แต่ว่าบ่เคนเนาะ
อืม
แม่นบ่
เพื่อสังเกตข่อยแล้วเพื่อก็มาพูด
อืม นี่แหละเดี๋ยวเราค่อยศึกษาหาประสบการณ์จากถามไถ่คนในหมู่บ้านเนาะ ว่าช่วงนี้เพิ่นหาอย่างกันบ้าง
ไปเรื่อยๆวิธี วิธีอีสาน มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งพี่น้องบางอย่าง ที่บอกเคบ่เคยได้ทำก็ได้ทำ แล้วก็สนุกดี
บ่เคยได้เห็นก็ได้เห็นเนาะ
แม่นในชีวิต
ที่จังพี่น้องหลายคนกะ
แบบบ้านๆ อย่างนี้ ที่บ่เคยเห็นที่บ่รู้จักเนาะ โอเคกษาที่ก็ขอเป็นอีกหนึ่ง ส่วนกลาง ที่
เผยแพร่
เสนอเนาะ
นำเสนอ
คอนเทนต์นำเสนอ บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ผิด ก็ค่อยแนะนำกันไปสอนกันไปอย่าให้เด้อ
ดอกนี้บอกคือ ใช่บอกเป็นหยัง
เหลือใจนะฮะ
เครียด
ให้คืนได้
เครียด
เครียดได้บ่เอ็ดให้เบิ่งได้
<laughs> เราเคนแถวติ๊กเป็นคนที่เก็บ
เอาเลยเอาเลยอืมเท่านั้น
นี่คุณดอกนึงค่ะ เห็นปลอปลอเลยนี่ ถ้าดอนเดี๋ยวเพิ่นออกเพิ่นจะออกหลายเด้เนาะมันจะเป็นดอนเป็นบ่องอยู่
นี่
ต้นของบัวอวบบ่เคนดอนนี่ อืม ดึงไหนๆก็ขึ้นตอนนี้ เก็บง่ายมาก
ขายาวดอนนี้ไง
มันได้ฝนนักแหละดินมันละอ่อน ออกลายเลยได้แบบนี้
ไปทางพุ่น ว้าสวยขนาดแบบนี้ แบบนี้ช่วยกันถอนแยกกันถอนได้แบบนี้ ปึ๊บ
บโลแล้วนะจ๊ะ
อืมอ๋อสองดอก สองดอกปักไง
ถอนขึ้นไปนอกดอก ขึ้นแบบนี้โอ้บ่ขึ้นดอก รากไม้รัดนี่เลยนี่ดูสิ
อืม นี่ดิ อ๋อสองดอกอีกดอกนึงเข้าแล้วบ่หรือว่ายัง
สองดอก กลางๆเอาได้อยู่แต่ดอกนี้หันพอดีเลย
อืมเนี่ย
ดินก็โคตรง่ายเขาถือฝนเลย
ถอนเอาถอนเอา
เวลาเขาสิจับสิหยัง มันก็ง่าย ทึบ
อืม
นอน
ขายไง
อ้วก
อวบดี
ลึบอืม
หวาน
ปาด โอเคคือได้ของใหญ่มาแท้
ดูเลย ยามนอกอะ มาส่งหันโอ้ยแดดเด้อติ๊กหาก็ยากมือหันหา
บอก
หายากไม่ค่อยเห็น
เดียวพี่น้องเป็นบ้าเหรอ
มือเป็นบ้าแหละ มันแดด มาที่นี่เต็มเลยป่านี่ อืม ฝนตกจากมื้อสามมื้อมื้อที่สี่มื้อนี้ เอามาเบิ่ง จากหน่อยก็หน่อไม้แล้วหน่อไม้ไผ่ป่าอะไรพี่น้องเนาะ ฮัด
ไปป่ากันเดี๋ยวอดใจสักหน่อยถึงเวลามันงอก
อืม ฮัด อ่อนจากเข่าบลุแหละ ดอกใหญ่เอาไว้ก่อน
บานเบิด
บานเบิด บานเบอะ
หมดลาย นั่นพี่น้องก็บอกดูฝนตกให้ข้าวมาเบิ่งเด้อมันสิออกไว
ว่าอีดีเนาะ
ไวอีหลี
ว่าอีดี
มาล่าสุดได้ฮอดบ่ซาวดอกบ่เคนมาผู้เดียว
แม่นในสะพานแหละเดินทั่วเลยได้
เนาะ
ประเทศเดินทั่วเลยได้
แบบผ่านไปสามมื้อ แต่คิดว่าเออมันก็คงแบบได้ผลปุ๊บมันก็ออกอยู่ดอกแต่มันก็บ่คิดว่าสิไวปานนี้เนาะ
แม่น
มันมาแล้วปานไปเลย
นี่ดิ นี่ดินี่ดิ อ่า ขาวๆเลย
เอาชอบชอบของมือบ่คือเลยบ่เต็มตะกร้าบ่มือ
พูดหน่อยโอ้ย ขาสวยๆเลย
เต็มตะกร้าไม่กลับ เอาไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี
เป็นลวกกินนำ
ที่รู้อะ
หาปลามา
ถ้ามันช่วงมันออกอ่อนๆแบบนี้เราลวกแช่ฟิตไว้หายามมันบ่มีเราจะได้เอาออกมากิน
ป่น เนาะ นี่
นี่บอกแค่
แช่ฟิตไว้ก็ได้
เงินเห็ดกระใส่
เอาเอ็ดเป็น
ที่ไหนที่ไหน
ถุง พอดีกินคาบนึ่งหรือมื้อนึ่งพี่น้องแล้วก็แช่ฟิตไว้เลยนี่
นี่จ้ะ
นะ
แต่เรื่องพี่น้องสั่งมาบ่แน่ใจเนาะเดี๋ยวลองส่งให้ก่อน
อืม
ถ้ามันบ่เหี่ยวบ่ยัง
บ่เคน กลัวมันส่งบ่ได้ กลัว
มันก็แค่เหี่ยวบ่
แม่นบ่เคนกลัว กลัวมันช้ากว่าที่เรากำหนดฮะ
มะม่วงเมื่อกี้นี่พิษพิษคาด
แม่นม่วงเมื่อกี้ยังผิดคาดเนาะพี่น้องชุดแรกวันเดียวถึงมดชุดสองชุดสามมาเริ่มช้าลงช้าลงบางเทื่อบ่ฮอดก็มีครับ
ของไปถึงพี่น้องเหี่ยวเบิดเมื่อกี้นี่
แม่นเหี่ยวมด
แต่บ่าวเคียงสติ๊กกะ
แต่บอกเคนกับสาวติ๊กก็
โอนเงินคืนเนาะ
โอนเงินคืนเด้อบอกเคนสาวติ๊กบ่ได้เอาแบบท่านเลย บ่ได้ปล่อยว่าแล้วแต่และบ่บ่เด้อครับก็สิโอนเงินคืนให้เพราะว่าพี่น้องได้กินของบ่แซ่บเนาะ
นี่แหละดอกกระเจียวนี่ก็ยังยัง
นั่นแหละยังชั่งใจอยู่ครับ
ว่าจะส่งได้ไหม
อืม
อ่ะพี่น้องเคยสั่ง รอดบ่เคยสั่งจากเพจอื่นที่เพิ่นขายดอกกระเจียวหรือมันบ่เหี่ยวสาวติ๊กเหี่ยวก็อย่ามันมาถึงก็กินได้คือเก่า
นั่นแหละ
มันบ่คือมะม่วงเลยมะม่วงมันอาจจะเหี่ยวแบบ
<clears throat> ขา
นิ่มไปเลยแก่จ้า
ขา
เนี่ยเอิ้นว่าแก่ <laughs> มาถอนแล้วกันถ้ามันดอกเหลืองๆออกข้างๆแบบนี้หลายๆเอิ้นว่าแก่
อืม ซ่อน ซ่อนขา
นี่อ่อนนะว่าบ้าง
ขาใหญ่ๆ
หั่นแบบหั่นตูมๆแบบหั่นมันแบบนี้
ครับมันมีที่มันจะใบไม้ อืม
นี่ดิ นี่สองดอก
ครับ
เห็นเห็นบ่ นี่ดิ คู่กันเลย นี่เอาดอกนี้ก่อน
ดินอ่อนได้ดอกเนาะ
นี่อ่อนค่ะ
ขาใหญ่ๆ
เสียงดังแบบ โทนนะปุ๊ดนี่ ดู
อืม
มาเขียนโทนเลย
อ๋อทีนี้ โอ้ย
สักหน่อยเลยบอกนี่
นี่ไง
เออ
ดอกแดงเต็มตะกร้า
เฮ้ยย่างนบออกไปหารถยันเต็ม
นี่
มือเนี่ยเข้ามาน้อยเดียว
เข้ามาหน้าเดียวนี่
แต่ว่าจะเอาสำเต็มตะกร้าเสาติ๊กสีฟ้าเอาไปส่ง ยันบทันส่งส่ง ส่งให้แม่ทองอยู่อยู่โคราช อาจจะวันเดียวถึงน่าจะบ่เหี่ยวนะบอกเคนเนาะ
นั่นแหละคือการลอง
<laughs> ส่งให้แม่กินแล้วกะค่อยถามแม่ว่าเหี่ยวบ่แบบนี้ค่ะนะ
<laughs> นะ นี่ลองลุ้นเบิ่งกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้ นี่ดู
นี่ดอกดิ เต็มได้บาง
เอาเด็ดเอาเลยหลายกระเดียกระดอก
บ่เห็น โอ้
เห็นไปโอ้
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆบอกเห็นมากมากนี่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 ขอในพี่น้องเลยจะจะหน่อยเชียว
ป๊อดเลย
นี่ดอก นี่อีเม่เกิดกระเจียว อีกสองดอกมันจะงามค่ะ
โอ้
ทุ่งดอกกระเจียวจ้า
โอ้โห ดอกใหญ่ครับ
อืมมันน่ะ อืม อวบคักเลย ป๊าด
งามดี ไปสำรวจต่อ อ่อนๆเลย คุณเนาะ กรอบคัก โอเค เฮ้ยนี่ก็อ่อนนี่ยังเป็นแบบนี้อยู่ ติดติดกันเลย ดอกกระเจียว ติ๊กไปทางพุ่นละ บรรยากาศยามเช้าเด้อเป็นพี่น้อง แดดยังบ่ทันออกแห้งปานใด สดชื่น ฮาดเบิ่งดอกนี้ แก่แล้วบ่ แก่แล้ว แก่แล้วบ่เอา หาดอกอ่อนๆเลือกเอา เลือกเอาโลดบาทนี้ กว้างอยู่ครับ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มาแป๊บเดียว ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวนี่ดิ โอ้ยช่วย เนาะ เฮ้ย สามดอกสวยๆไปไป ดอกแบบนี้
โอ้
สวยแบบนี้ฮะ โอเคเห็นอีกดอกนึงเลย ใกล้กัน
ออกหลายครับ
พูดนะ
ผู้ใดอยากมาเก็บนำ
อ้ายบอดบอดบอดสติ๊กสติ๊ก
หมู่บ้าน หมู่บ้านใกล้เคียง มาเด้อสาวติ๊กสิพามาเก็บเด้อจ้ะ ทักมาเด้อ เอาติ๊กพาไปเก็บนี่สิพามา
ดอกกระเจียว
ออกหลายเลยที่เฮารถเฮาจอดอยู่เฮาย่างมานี่นี่นี่ใกล้ๆนี่เนาะ
ให้เดียวนึง
เผื่ออันนี้ค่ะโอ๊ย
โอ้ยถ้าเฮาย่าง เรื่อยๆใจเย็นๆนี่ หาคือช่วงเฮาหาตอนเพิ่นบ่มีหั่น เขี่ยไปเรื่อยแฮงที่ได้หลาย
แต่อันนี้เดี๋ยวเฮาสิฟ้าออกเมื่อ
อันนี้เฮาจ้ำจ้ำมาหาเลยได้นี่พี่น้อง ใช้เวลาแป๊บเดียวนึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ดิใบเพิ่นทั้งนั้นเลยนี่ ใบยาวๆแบบนี้ ป่าอยู่ดี ถ้ามาป่าเพิ่นยังไงก็ต้องเจอ น่ะ โอ้ย
แต่บ่มีสีขาวเนาะ
บ่มีบ่มี
มีแต่สีแดงอ้อยต้อยเลย ขาวกับแดงขาวแซ่บกว่าด้วยจ้ะ
อืม ขาวเพื่อจะมีกลิ่นในนั่นกว่าโอ้ยเท่าละ
แต่ส่วนตัวก็ว่าแซ่บเบิด
ตัวแซ่บเบิด หวานเราเขียนว่าเอาไป
คุณคุณ
ลวกเลย
อ่อนหรือแก่ดูสิ
มีรสชาติหวาน ที่ใด
ที่ไหน ต้นต้นกรุงมาเพียนต้นกรุงค่ะ
อ๋อต้นกรุง ต้นกรุงโอ้ตัวอย่างมากินนะต้นกรุง แมงอย่างมากินใบกรุงอะสติ๊ก เกือบเท่า เกือบเท่า ได้อยู่ แมลงเริ่มลงแล้วเด้อ มาพื้นที่เพิ่นเริ่มหาแมงจีนูนกันเลย แมงจีนูนแดงเนาะ
ฝนตกมันออกเลย
ตกมันขึ้นจากดิน ไปสำรวจไปเรื่อยๆครับ นี่กันไปหาพุทธ เพิ่งได้ช่อฟักไง ปลาช่อดอกไม้พี่น้องเอาไปให้สติ๊กก่อน นี่โอเคมีมาให้
อ่า
ดอกไม้
เด้อเด้อ
อ่างามขนาดไหนอ่ะอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเอานี่ก่อน เคนคือได้ดอกเผาใช่ล่ะ
<laughs> ปนกันไปดอกอ่อนอยู่ฝั่งพี่หลายอยู่ นี่ดอกแบบนี้ สวย เนาะ อืม
ถอดเลยบ่มาเคนถอนเองเลยบ่
ที่ถอนรถไอเคนเปิดยาก
ดอกสองดอกก็งามงาม
ฮึบ อือ
สวยอีหลีดอกนี่พุ่นนะทั้งอวบทั้งอ่อน เป็นตะกร้าแล้วจ้านี่นี่บอกแค่ ปูรูปูรูอยู่นี่ อย่างใบไม้แห้งพี่น้อง
อืม
มักฟังพี่น้องวะ
มันบ่ดังปานใดดอกนี่
อึ๊บ อีซ้าย
ฮึบอุ้ยเบิ่งขา
โอ้ยบกขึ้นอันนี้
กะยา
ลากมันมือ
กะยา ไป
เป่าฮุกแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยเห็นเห็นที่
บานเลย
<laughs> มันเบิดเลย มันเปิดเอาอีหลีได้เนาะ
เปิดเอาใต้ใบไม้ ใต้ใบตองกุ้งนี่แหละ
มันบ่ขึ้นแบบนี้
อืม
นี่นี่นี่บอกแค่งามอีหลีแบบนี้
อืม
เอ๊ะมดกัดมือ
อืม
นี่ดิ นะ ดอกตะปุตะปิ
นอน
อืมนะ
สวยเนาะ
สวยอีหลีมันมกมุมนี่ค่ะ
ดอกนี่ ดอกใหญ่
เบิ่งจากต้นเพิ่นเนาะ
<laughs> มึงจากใบเพื่อน เพื่อนเก่า แป๊ดหน่อย เท่าแล้วบ่ อ่าเท่าแล้วพี่น้อง โอ้ แก่นะ เราทำก็ได้ เจอกันเมื่อสายไปอีกแล้ว โอ้ยเนาะ อืม บานหมดเลย เลือกเอาดอกตูมๆสวยๆ อ้อมไปทางพี่เบิ่งเนาะ อ๋อเนาะ โอ้ย สวยขนาด เก็บจนฮอดข้างรถเนาะ หลายคักเนาะไม่ผิดหวังเลย ลองดูตะกร้า
ย่างว่าได้ไกลอ้อมไปนี่โค้งมาหารถ
เนาะ
เต็มตะกร้าจ้า
เต็มตะกร้า
ดิ ดอกรุ่นนี้เลยจ้ะ
บ่ผิดหวัง
ดอกแบบนี้ค่ะบอกเคนเก็บ วาสนาจะได้เมียเทา
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังคุณอ่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่
แดงเต็มตะกร้าเลย
น่ะ
ตะกร้าหมานตะกร้าใหญ่ของเฮาได้นี่
เอาดอก เอาดอกไม้มาฝากพี่น้องเจ้ามือนี่
ยามเช้ากับบรรยากาศสดชื่น
แมน
นี่
เดี๋ยวจะมาเก็บอีกอยู่ดอกจ้ะ
ครับเพราะว่าสติ๊กอยากมาเก็บแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
แมน
บัดยามบ่มีบ่มีอีดีเด้อ
แม่นจ้ะ นี่พวกมันมันสิแก่ปะบ่แม่นอย่างนี้รุ่นนี้เขาต้องเฝ้ามาเก็บเลยก็เอาไปฟิตเนาะ
ครับผมไปลวกฟิตไว้เอาไว้กินน้ำจุน้ำเจียว
แม่นเดี๋ยวสิพาสาวต๊อกมาสายๆอีกบอกเคนหาสิไปเบิ่งช่างเออก่อก่อก่อกำแพงบ้านมื้อนี้เนาะ
ครับผมเพิ่นสิขึ้น หลายๆอย่างอยู่ก็เลยต้อง ต้องดู
เฝ้าเมื่อ
ต้องเบิ่งอยู่หั่นเนาะเลยหนีบ่ได้เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า